ประเด็นนี้น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ใหญ่สุดของ Android เลยก็ว่าได้นะครับ ผมตามข่าวจากสื่อต่างประเทศมาหลายเจ้า ส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าเขาไม่ค่อยพอใจกัน เพราะว่ามันจะทำให้ Android ไปเหมือนกับ iOS จนเกินไป แต่ส่วนตัวผมนะ ผมก็ทั้งเห็นด้วยและเห็นต่างนะครับ ข้อดีก็มี ส่วนข้อเสียก็มีเช่นกัน เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ บางคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่า Android กำลังจะเหมือน iOS เนี่ยมันคือด้านไหน หลักๆแล้วก็คือเบสิกที่สุดของมันเลยนะครับ จุดเด่นของ Android และ iOS เนี่ยมันต่างกันตรงที่ Android จะเป็น OS ที่ยืดหยุ่นกว่า เปิดมากกว่า ในขณะที่ iOS เนี่ยมันดูเป็นระบบปิดทำอะไรไม่ค่อยได้มาก แต่ว่าเน้นปลอดภัยแทนสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจอธิบายง่ายอย่างนี้ครับ ใน Android เนี่ยเพื่อนๆจะสามารถติดตั้งแอปอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นแอปจาก Play Store เพียงอย่างเดียว ขอแค่ไฟล์นั้นเนี่ยเป็น .apk ก็สามารถติดตั้งได้แล้ว การติดตั้งอย่างเงี้ยเราเรียกกันว่า Sideloading ครับ พวกเนี้ยมันคือเสน่ห์ของการใช้ Android เลย เรื่องของเรื่องก็คือใน Android เวอร์ชันถัดไปเนี่ยเราจะไม่สามารถทำอย่างนี้ได้แล้วนะครับ Google เขามากับระบบ verification ใหม่ที่ต้องการให้ Developer ทั้งหลายเนี่ยระบุตัวตนและลงทะเบียนกับ Ecosystem ของ Google Developer Console ไม่ว่าตัวแอปนั้นจะลงหรือว่าไม่ลง Google Play Store ก็ต้องทำเช่นกันนะครับ ส่วนถ้า Developer คนไหนแอปไหนไม่ผ่านการ Verify ก็จะไม่สามารถรันบน Android ได้เลย สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้เราสามารถมองได้ทั้ง 2 ทางนะครับ ทางแรกก็คือในมุมมองคนทั่วๆไปที่ใช้ Android แบบว่าใช้เฉยๆ ไม่ได้กะ modify เนี่ย ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะ เพราะอย่างน้อยแล้วนะครับ มันน่าจะกำจัดแอปจากมิจฉาชีพไปได้เยอะฮะ จะมาหลอกให้คนติดตั้งแอปผ่านลิงก์มั่วซั่ว ซึ่งเป็นปัจจัยหลักทำให้คนโดนดูดเงิน พวกนี้จะป้องกันไปได้เยอะมาก แบบประมาณว่าคนเฒ่าคนแก่ที่ไม่มีความรู้พื้นฐานเนี่ยก็จะปลอดภัยมากขึ้น ลูกหลานก็ไม่ต้องมาเป็นห่วงเป็นกังวลเหมือนตอนนี้แต่มันก็จะมีอีกมุมหนึ่งเหมือนกันฮะ ผมเองก็ตาม community ต่างประเทศอยู่หลายแห่ง หลายๆคนเนี่ยเขาไม่ได้มองแค่มุมด้านความปลอดภัยครับ เขามองว่ามันเป็นเหมือนการละเมิดสิทธิ์ในการใช้งานของเขา เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาถกให้ฟังทั้งสองฝั่งเลยนะครับว่ามันเป็นไปในทางไหนได้บ้าง ซึ่งถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคอนเทนต์ประเภทนี้ก็รบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe หน่อยละกันครับ ผมจะได้หยิบมาเล่าให้ฟังบ่อยๆ ถ้าใครสงสัยนะครับว่าในมุมคนทั่วๆไปเนี่ยทำไมถึงมีคนไม่พอใจเรื่องนี้ด้วยไปเดือดร้อนอะไรกับ Developer เขาล่ะ อันเนี้ยเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆแล้วกันครับ ผมเข้าใจฮะว่าในมุมมองคนทั่วไปที่ใช้สมาร์ทโฟนเฉยๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว แต่ Android มันไม่ได้มีอยู่แค่คนใช้โทรศัพท์ไถโซเชียลเฉยๆครับ มันมีกลุ่มคนที่ใช้งานลึกกว่านั้น เช่นแบบว่าลง emulator เอาไว้เล่นเกมของแพลตฟอร์มอื่น เพราะจะว่าไปแล้วนะครับฮาร์ดแวร์สมัยใหม่เนี่ยมันแรงนะฮะ มันสามารถติดตั้ง emu เล่นเกมได้สบายๆเลย และประเด็นคือ emu ส่วนใหญ่มันอยู่นอก Play Store นี่แหละครับ ติดตั้งไม่ได้ก็เท่ากับจบเลย ข้อจำกัดใหม่นี้ Google เขาจะเริ่มเอาทดสอบแบบ Early Access ในช่วงเดือนตุลาคมนี้แล้วนะครับ ส่วนการเอามาใช้จริงก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม 2026 ที่จะเปิดให้ Developer เข้าถึงคอนโซลตัวใหม่เพื่อยืนยันตัวตน หลังจากนั้นในช่วงกันยายนก็จะดันให้บางประเทศเนี่ยได้ใช้ก่อนเพื่อนเลย ใน list ของประเทศได้ใช้ก่อนเนี่ยก็ประกอบไปด้วยบราซิล อินโดนีเซีย สิงคโปร์ แล้วก็ประเทศไทย เอาจริงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมประเทศไทยได้เป็นกลุ่มแรกในการใช้ระบบใหม่นี้ อาจจะเป็นเพราะว่าประเทศพวกนี้เป็นเหยื่อมัลแวร์และมิจฉาชีพจากการติดตั้งแบบ Sideloading ที่เยอะที่สุดก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็นั่นแหละฮะ ถ้าระบบมันดีก็ถือว่าเป็นผลดีกับเราก่อน แต่ถ้าไม่ดีเนี่ยก็เท่ากับว่าเราได้ใช้ของไม่ดีก่อนเลย จะเป็นยังไงก็ต้องรอดูต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูหลักการในการ verify ของ Developer กันบ้างนะครับ อันนี้ผมว่าควรรู้ทั้งฝั่งผู้ใช้งานทั่วไปแล้วก็ Developer เองด้วยนะฮะ จะได้เข้าใจไงฮะว่าความปลอดภัยเนี่ยมันอยู่ในระดับไหน อย่างแรกเลยก็คือข้อมูลส่วนตัวต้องเอามาใช้นะครับ อย่างเช่น ชื่อที่อยู่อีเมล และเบอร์โทรศัพท์ ถ้าทำงานกับองค์กรก็ต้องใช้เลข DUNS และเว็บไซต์ขององค์กรด้วยนะครับ นอกจากนั้นฮะบัตรประชาชนหรือว่า passport หรือ government ID ทั้งหลายเนี่ยก็ต้องส่งให้ Google เช่นกัน พูดง่ายๆ มันก็คือระบบ KYC ที่ทำให้บริษัทเนี่ยรู้จักตัวตนผู้ใช้มากขึ้นนั่นแหละฮะ เหมือนประมาณว่าเราเนี่ยไปลงทะเบียนเว็บอะไรต่างๆ เกี่ยวกับการเงินมันก็ต้องทำพวกนี้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูในส่วนของการลงทะเบียนแอปกันต่อต้องทำยังไงบ้างนะครับ อันเนี้ยผู้พัฒนานะครับต้องมีการส่งให้ Google ทั้ง package name ของตัวแอป และก็ตัว signing keys ด้วย อันเนี้ยก็อาจจะเป็นอะไรที่ทำให้ Dev หลายๆ คนไม่ค่อยอยากทำ โดยเฉพาะการส่งตัว signing keys ให้ Google เนี่ยฮะ ยิ่งถ้าเราตั้งใจไม่พัฒนาลง Play Store อยู่แล้วก็คงไม่ค่อยโอเคกันเท่าไหร่ สำหรับผู้ใช้ทั่วไปอันเนี้ยก็คงเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เราจะได้ใช้สมาร์ทโฟนที่มันปลอดภัยมากขึ้น แต่สำหรับ Developer นักพัฒนาอิสระเนี่ยเขาจะมองเรื่องนี้มันผิดคอนเซปต์ของ Android เพราะจะว่าไปแล้ว Google เขาพยายามให้เราเห็นมาโดยตลอดนะครับว่า Android เป็นระบบเปิดและมันยังคงสามารถปลอดภัยไปพร้อมๆกันได้ ในขณะที่ iOS ของ Apple เนี่ยเขาโปรโมทเรื่องความปลอดภัยในระบบปิด Google ได้เคลมมาครับว่าวิธีการติดตั้งแอปแบบ Sideloading เนี่ยคือช่องทางหลักในการเอา malware เข้าเครื่องเลย มีคนโดนโจมตีเพราะการติดตั้งแบบนี้เยอะมาก ซึ่งจะว่าไปแล้วก็เป็นเรื่องจริงนะครับ ด้วยความที่มันลงอะไรก็ได้ไม่ผ่านการคัดกรอง พวกลิงก์ปลอมหรือว่าลิงก์มิจฉาชีพเนี่ยมันก็เลยส่ง malware เข้าเครื่องผู้ใช้ได้ง่ายๆ แต่ในขณะเดียวกันนะครับการคัดกรองเหล่านี้มันก็อาจจะทำให้ Developer ทำงานได้ยากขึ้น อาจจะมีการเซ็นเซอร์แอปมากขึ้น อิสระในการเลือกใช้แอปก็จะน้อยลงไปด้วย จริงๆ แล้วไอ้วิธีแบบนี้ครับ Google เขาเคยทำมาแล้วในช่วงปี 2023 นะครับ แต่อันนั้นเขาทำแค่กับแอปของ Play Store เท่านั้น และหลังจากเขาลองทำเนี่ยก็เห็นได้เลยครับว่าอัตราคนโดน malware เนี่ยน้อยลงไปเยอะ เขาก็เลยคิดมั้งครับว่าในเมื่ออันนั้นเนี่ยมัน work ดีก็เลยน่าจะเอามาใช้ในทุกกรณีเลย แม้ว่าจะเป็นแอปที่ติดตั้งนอก Play Store ก็ตาม แต่ถ้าเรามองให้มันลึกกว่านั้น มันก็อาจจะมีจุดให้เราคิดเหมือนกันนะครับ ว่าจุดประสงค์ของ Google เนี่ยแท้จริงแล้วมันเป็นแค่เรื่องความปลอดภัยหรือเปล่า มันอาจจะเป็นเพราะว่า Google ต้องการอำนาจในการควบคุมมากขึ้นก็ได้นะครับ และบังเอิญบังเอิญมันมีประเด็นโผล่เข้ามาช่วงเดียวกันพอดีเลยเผื่อใครไม่ได้ตามข่าวนะครับ ตอนนี้ Google เขากำลังสู้ด้านกฎหมายกับ Epic Games อยู่ ตอนปี 2020 นะครับ Epic Games ได้ยื่นฟ้องร้อง Google ในข้อหาผูกขาดช่องทางในการแจกจ่ายแอป ซึ่งก็คือไอตัว Play Store นะฮะ นอกจากนั้นแล้วนะครับ การจ่ายเงินแบบ in-app payment ก็ต้องทำผ่าน Play Store ด้วยเช่นเดียวกัน ง่ายๆก็คือเขาพยายามสื่อว่า Google เนี่ยจะกินส่วนแบ่งทุกทางนะฮะ ผ่านมาถึงตอนนี้ครับดูท่าแล้ว Google จะแพ้ประเด็นดังกล่าว ซึ่งก็คงหมายความว่าต่อไปนี้อาจจะมีช่องทางในการแจกจ่ายแอปนอกจาก Play Store เพิ่มขึ้น แอปหลายๆอันก็อาจจะไม่ลงใน Play Store แล้วย้ายไปลงที่อื่นกันแทน Google ก็คงไม่พอใจแน่นอน หลายๆ คนเขาเลยมองครับว่าพอ Google คิดว่าจะเสียช่องทางทำมาหากินเนี่ยก็เลยมากับวิธีใหม่ นั่นก็คือยืนยันตัวตนแม่งทุกแอปเลยนะครับ ไม่ว่าแอปเนี้ยจะเกี่ยวข้องกับ Play Store หรือไม่ก็ตาม แบบเนี้ย Google เขาจะใช้เหตุผลอื่นในการตัดสินก็ได้นะครับ อย่างเช่น ต่อให้แอปเนี้ยทางเทคนิคแล้วมันปลอดภัย แต่ Google เราไม่ชอบอ่ะมันมีผลกระทบกับธุรกิจเรา เราก็สามารถใช้เหตุผลหรือว่าช่องโหว่ทางนโยบายในการ delay หรือไม่ก็ไม่ปล่อยแอปนี้ผ่านก็ได้เหมือนกันใช่ไหมฮะพูดง่ายๆครับก็คือศาลสั่งให้ Google ลดอำนาจตัวเองด้วยวิธีหนึ่ง Google ก็เลยมากับอีกวิธีที่จะช่วยตัวเองเนี่ยมีอำนาจโดยเบ็ดเสร็จนั่นแหละครับคนก็เลยคิดไงครับว่าทำไมเพิ่งมาตอนนี้มีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า มันจะเป็นการสุมไฟกับปัญหา censorship และการละเมิดความเป็นส่วนตัวที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงในตอนนี้ไหม ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกรณีที่อาจจะมีผลเสียกับผู้ใช้งานทั่วๆไปบ้างนะครับเครื่องหลังเนี้ยเราก็ได้ยินนโยบายด้านการ censorship จากหลายที่เลยใช่ไหมครับโซนยุโรปเองก็เริ่มมีการเอาระบบยืนยันตัวตนในการเล่นเน็ตมาใช้แล้ว อารมณ์แบบว่าจะเล่นเน็ตต้องใช้บัตรประชาชนยืนยันตัวตนนะฮะคนเขามองครับว่ามันไม่ใช่แค่ความปลอดภัยแล้วนะครับแต่อันเนี้ยมันเป็นการตั้งใจจะเอาข้อมูลชัดๆเลย ทางออกหลักก็คือติดตั้ง VPN มาใช้นะครับทำเหมือนว่าเราเนี่ยเล่นจากประเทศอื่นที่ไม่มีนโยบายพวกนี้เพื่อจะเป็นการเล่นเน็ตได้ปกติ ตัวอย่างที่ง่ายสุดนะครับก็คือประเทศจีนเนี่ยแหละฮะทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าคนที่นั่นเขาไม่สามารถใช้บริการโซเชียลมีเดียอะไรของโลกตะวันตกได้เลย ถ้าอยากใช้ก็ต้องมุด VPN อย่างเดียว และสมมติแหละฮะว่าถ้ารัฐบาลที่เขาเคร่งๆด้านเซนเซอร์ชิพทั้งหลายเนี่ยไปติดต่อ Google บอกว่าไอ้บริการ VPN พวกนี้มันไม่ปลอดภัยมันกระทบด้านความมั่นคงของชาติ ถ้า Google ไม่ทำตามนโยบายนี้จะไม่สามารถใช้ Google ในประเทศเขาได้ด้วย ก็เท่ากับว่าไอ้ตัว VPN ทั้งหลายเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้ไปเลย เป็นการเซ็นเซอร์โดยสมบูรณ์ครับมาถึงตรงนี้มันก็เลยเป็นประเด็นให้เราถกกันนะครับว่าระหว่างความปลอดภัยกับอิสระในการใช้งานอันไหนสำคัญกว่ากัน ถ้ามันปลอดภัยขึ้นแต่เราถูกเซ็นเซอร์อันนี้จะโอเคกันไหมแนวคิดมันก็กลับไปเหมือนประเทศจีนนั่นแหละครับผมเคยไปเที่ยวจีนผมรู้สึกปลอดภัยมากเลยนะครับปลอดภัยกว่าอยู่ยุโรปหลายเท่าทำไมเหรอฮะในเมืองใหญ่ๆเนี่ยเดินไปไหนมันมีกล้องทุกมุมเลยนะครับต่อให้ไม่มีก็มีหุ่นยนต์ตำรวจเดินไปเดินมาตลอด การกระทำทุกอย่างเนี่ยจะถูกสอดส่องโดยภาครัฐหมดเลยแต่กลับกันครับฝั่งยุโรปเนี่ยซีเรียสมากนะครับเรื่องความเป็นส่วนตัวกล้องวงจรปิดแทบไม่มีต่อให้มีก็ห้ามหันออกไปในที่สาธารณะจะถ่ายรูปอะไรก็ต้องระวังติดคนอื่นมาการใช้ชีวิตของคนเนี่ยก็เลยอิสระกว่าทุกคนมีสิทธิ์ในความเป็นส่วนตัวมากขึ้นมันก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพียงแค่ในยุโรปเนี่ยผมไม่เคยรู้สึกปลอดภัยเลยถ้าเดินในที่เปลี่ยวยิ่งตอนกลางคืนในเมืองใหญ่ๆเนี่ยใครเคยไปจะรู้ดีนะครับว่ามันน่ากลัวขนาดไหนหรือบางเมืองเนี่ยต่อให้มีกล้องเยอะมากอาชญากรรมอะไรต่างๆมันก็ยังเยอะอยู่ดีผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถ้าเป็นตัวอย่างของฝั่งแอปที่ชัดที่สุดก็คงเป็นแอป Signal เนี่ยแหละครับแอปเนี้ยมันเอาไว้ส่งข้อความแบบเข้ารหัสซึ่งคุณก็สามารถหาโหลดได้ใน Play Store นั่นแหละครับแต่บางประเทศแอปเนี้ยมันโหลดไม่ได้เขาอาจจะกลัวมั้งครับว่าเอาไว้คุยเรื่องต้องห้ามกันหรือเปล่าผู้ใช้ก็เลยต้องไปหาโหลด APK ผ่าน VPN กันถ้าสมมติว่าพวก VPN เนี่ยมันใช้ไม่ได้ก็เท่ากับว่าช่องทางการสื่อสารที่ปลอดภัยของคนบางกลุ่มเนี่ยก็จะเข้าถึงได้ยากขึ้นครับ กลับมาเข้าเรื่อง Android กันนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ Android เขาเลือกทางได้ชัดแล้วนะครับ จากสมัยก่อนเนี่ยอยู่กึ่งกลางระหว่างความอิสระและความปลอดภัย ตอนนี้เขากลายเป็นระบบปิดที่เน้นความปลอดภัยมากขึ้นแทน การกระทำแบบนี้มันก็ไม่ใช่อะไรใหม่นะครับ มันเริ่มมาสักพักแล้ว อย่างก่อนหน้านี้เองก็มีเรื่อง AOSP หรือว่า Android Open Source Project ที่ถูกเปลี่ยนในพัฒนาแบบ private เสร็จแล้วพอเขาพัฒนาเสร็จเนี่ยก็ค่อยปล่อย source code ต่างๆ ออกมาแทน พวกเครื่องรุ่นใหม่ๆ จากค่ายมือถือทั้งหลายเนี่ยก็ไปในทางเดียวกันเลยนะครับ การปลดล็อก bootloader ก็ยากขึ้นนะครับ อย่างเช่นใน Samsung One UI 8 เนี่ยก็เพิ่งมีข่าวออกมาเองครับว่าจะไม่สามารถทำได้แล้ว แบบนี้การติดตั้ง ROM แบบ third party เนี่ยก็จะยากขึ้น หรือว่าอาจจะทำไม่ได้เลยก็ได้ในบางกรณีนะครับ คือมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทั้งหมดแบบทุกค่ายพร้อมกัน แต่เราก็ได้เห็นนะครับว่ามันไปในทิศทางเดียวกัน ยิ่งมาเจอนโยบายใหม่ของ Google เนี่ยแบบนี้มันก็ชัดไปอีกนะครับว่า Android มันจะใกล้เคียง iOS มากขึ้นทุกวัน แล้วถ้าเพื่อนๆไม่พอใจกับเรื่องนี้จะทำยังไงดี ถ้ายังอยากอิสระต่อไปเราทำได้ไหม อันนี้ก็ยังคงตอบไม่ได้นะครับ เพราะข้อมูลที่ผมเอามาเล่าเนี่ยมันเป็นแค่ข่าวประกาศออกมาเท่านั้น เขายังไม่ได้บอกนะครับว่าการห้ามเนี่ยมันจะเคร่งครัดขนาดไหน และจะมี work around อะไรแก้ไขได้บ้าง อันเนี้ยถ้าให้ผมเดานะครับ เราอาจจะต้องย้ายไปใช้ OS พื้นฐาน Android ตัวอื่นๆแทน อย่างเช่นแบบ Graphene OS ซึ่งก็ไม่ได้ใช้ได้ทุกเครื่องอีกนะครับ หรือไม่แน่ก็ต้องไปหาวิธีลง Custom ROM แต่เป็น ROM ตัวไหนก็ต้องมาดูกันต่อไป เพียงแค่มันอาจจะมีปัญหาทุกคนรู้กันนะครับ ก็คือตอนนี้ถ้า Google เขา step up เรื่องการ verify app เข้ามาแล้ว ไม่แน่พวกผู้พัฒนาแอปแบบว่า serious serious อย่างเช่นแอปธนาคารทั้งหลาย ก็อาจจะมีการ step up การ verify เข้ามาด้วยแบบว่าไม่อนุญาตให้ใช้งานกับพวกเครื่องที่มันไม่ใช่ ROM official อะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือต่อให้มันใช้ได้ก็ต้องยอมรับอีกนะครับว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนสามารถแก้ไขได้ ต้องเป็นคนที่มีความรู้ในด้านการ modify และหาลู่ทางเพิ่มเติมสักหน่อย ความอิสระในหมู่คนใช้งานทั่วๆไปจริงๆเนี่ยก็จะลดลงไปครับ สรุปแล้วครับ ประเด็นวันนี้ก็คือมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับสำหรับคนทั่วไปไม่ตั้งใจทำอะไรไม่โมอะไรเชื่อใจพร้อมอยู่ภายใต้การดูแลของ Google โดยสมบูรณ์อันนี้ดีนะครับ Developer ที่ทำแอปสำหรับตลาด Mainstream ก็อาจจะมีขั้นตอนยุ่งยากมากขึ้นนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ทำใน Play Store กันอยู่แล้ว คนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็คงเป็นสายโม คนที่ชอบลงแอปผิดใจ corporate ยักษ์ใหญ่ หรือไม่ก็เป็น Developer สาย D Google ที่ไม่ชอบระบบปิด อันนี้จะลำบากสักหน่อยครับส่วนตัวผมนะครับผมอยากให้มีทางเลือก 2 ฝั่งเลยมากกว่า คนส่วนใหญ่ก็เอาการ verify แบบใหม่เนี้ยมาใช้แน่นอน แต่ว่าถ้าใครอยากเล่นพิเรนก็ควรอนุญาตให้เขา unlock ได้สมบูรณ์เช่นเดียวกัน แต่ว่าไอการ unlock อาจจะยากขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่ให้มิจฉาชีพเนี่ยเขาเอาไปล่อลวงให้คนธรรมดาสามารถทำตามคำสั่งได้ ประมาณว่าถ้ามีทางเลือกก็หมายความว่าเราเป็นเจ้าของอุปกรณ์ของเราโดยสมบูรณ์ การที่เราซื้อเครื่องแบบซื้อขาดมาเนี่ยเราก็ควรจะเลือกได้ใช่ไหมครับว่าเราจะทำอะไรกับมัน ความปลอดภัยควรให้เป็นพื้นฐาน แต่ถ้าเราตั้งใจว่าจะเสี่ยงเนี่ยมันก็ควรเป็นสิทธิ์ของเราอยู่ดีฮะโดยรวมก็ประมาณนั้นแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ชอบวิธีการ verify ใหม่นี้ไหม และควรจะบังคับให้ verify ทั้งหมด หรือว่าควรจะมีทางเลือกให้มากกว่า ก็สามารถเขียนมาคุยกันได้นะครับ ยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ